สร้างสรรค์งานข่าวโดย เป็นเอกสตูดิโอ บริการถ่ายวิดีโอ บันทึกเทปงานพิธีต่างๆ ถ่ายทอดสดผ่านเว็บไซต์ โดยทีมงานมืออาชีพ
นายชนสวัสดิ์อัศวเหม นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดสมุทรปราการ พร้อมด้วยนายกิจคงเมือง นายอำเภอพระประแดง นายวิรัต สิโรดม นายกองค์การบริหารส่วนตำบลบางกระสอบ เดินทางมาที่ท่าเรือวัดบางกระสอบ อำเภอพระประแดงจังหวัดสมุทรปราการ เพื่อลงเรือไปตรวจสอบแนวเขื่อนป้องกันน้ำท่วม รอบเกาะกระเพาะหมู ซึ่งปิดกั้นปริมาณน้ำในแม่น้ำเจ้าพระยาไหลเข้าท่วมพื้นที่การเกษตรและบ้านเรือนประชาชน โดยได้เข้าตรวจที่ประตูระบายน้ำหมู่ที่ 6 ตำบลบางกระสอบ หลังได้รับรายงานว่าพบรอยรั่วกว้างประมาณ 30 เซนติเมตร จนทำให้น้ำไหลเข้าท่วม พื้นที่การเกษตรบางส่วนในพื้นที่อำเภอพระประแดง โดยนายชนสวัสดิ์อัศวเหม นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดสมุทรปราการกล่าวว่า ภายหลังจากการตรวจสอบแล้ว พบว่ารอยรั่วที่เขื่อนกั้นน้ำดังกล่าว สามารถซ่อมแซมได้ ซึ่งต้องได้รับการซ่อมแซมทันที ซึ่งจากการสอบถามไปทางกองช่างพบว่าจะทำแผ่นปูนการหลังเขื่อนโดยเร็ว เพื่อป้องกันน้ำไหลเข้าท่วม โดยจะต้องเร่งให้เศษของน้ำทะเลหนุนสูง ช่วงกลางเดือนตุลาคมนี้ ซึ่งขณะนี้องค์การบริหารส่วนตำบล และเทศบาลในจังหวัด ได้ขอการสนับสนุนมาแล้วบางส่วน เช่น กระสอบทรายจำนวน 100,000 ใบ เครื่องสูบน้ำ 50 เครื่อง รวมถึงอบจ.ยังได้จัดเตรียมถุงยังชีพ ที่ได้มีการจัดเตรียมไว้ หากชาวบ้านประสบภาวะน้ำท่วมฉับพลันอีกด้วยครับ สำนักข่าว PNN News รายงาน
ต่างๆที่ก็ เพิ่งผ่านสภาไปนะครับขออนุมัติไปเมื่ออาทิตย์ที่แล้ว
สร้างสรรค์งานข่าวโดย เป็นเอกสตูดิโอ บริการถ่ายวิดีโอ บันทึกเทปงานพิธีต่างๆ ถ่ายทอดสดผ่านเว็บไซต์ โดยทีมงานมืออาชีพ